จะต่อสัญญาหรือไม่ ถ้าไม่ต่อขายแน่นอน Liverpool ต้องการคำตอบจากโกนาเต้เรื่องขยายสัญญาฉบับใหม่ เดฟออฟคอปสายข่าว Liverpool เปิดเผยว่า หงส์แดงต้องการความชัดเจนเกี่ยวกับอิบราฮิมาโกนาเต้ในตลาดรอบนี้ และสโมสรอาจตัดสินใจขายก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดตัวลง Liverpool กับโกนาเต้กำลังอยู่ในช่วงหักเหสำคัญเนื่องจากนักเตะเข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญา ท่ามกลางความสนใจจากเรอัลมาดริด โกนาเต้เซ็นสัญญากับ Liverpool ในปี 2021 โดยได้รับค่าเหนื่อย 70,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ปัจจุบันเจ้าตัวต้องการค่าเหนื่อยเพิ่มมากกว่าเท่าตัว อยู่ที่ราวๆ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ มีรายงานว่าโกนาเต้ยังไม่พอใจกับข้อเสนอเบื้องต้นจาก Liverpool เนื่องจากมีโครงสร้างที่พึ่งพาโบนัสและเงื่อนไขตามผลงานมากเกินไป ขณะที่เอเย่นต์ของเขาก็พยายามกดดันให้สโมสรจ่ายค่าเหนื่อยยืนพื้นสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตอนนี้ Liverpool ต้องการคำตอบจากโกนาเต้และพยายามต่อสัญญากับเขาให้ได้ก่อนที่ตลาดจะปิดตัวลง สโมสรต้องการให้เขาตัดสินใจภายในช่วงเวลานี้ เพราะสโมสรไม่ต้องการเสียเขาไปแบบฟรีๆ แบบเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อีกแล้ว ดังนั้นหากโกนาเต้ยังไม่ตอบรับข้อเสนอภายในช่วงท้ายของตลาดนักเตะ Liverpool อาจจะพิจารณาขายเขาในราคา 35 ล้านปอนด์ เพื่อป้องกันการเสียนักเตะแบบฟรีเอเย่นต์ในซัมเมอร์หน้า